สวัสดีค่ะทุกคน
นะคะสวัสดีค่ะ วัน
วันนี้เราจะมารีวิวนะคะของเล่นทุกคนน่าจะมีค่ะ นั่นก็คือสลามหรือว่าสไลด์
สลาม
มันเรียกได้สองอย่างใช่ไหมเมนก็
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อะไรก็ไม่รู้นะคะจำไม่ได้
วันนี้ก็จะไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
เพราะว่าเราขี้เกียจให้เห็นหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ มันก็อันนี้เราเออใส่ฝานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสามารถอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันจะตกนะคะ ยิ้มได้
แต่ จริง
แต่ว่ามันกำลังจะเหนียวอีกแล้ว นะคะ แล้วก็
ดึงออกมาเลย
เหนียวมาแล้วนะคะ มันเหนียวแล้วอะ
วันนี้ติด
วันนี้มันติดฝา
ยัง
มันทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ my god มันกำลังจะติดมือ
ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้กัน น้องอินถือกล้องตามมาด้วย
นะคะก็จะอยู่กับน้องอินนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกเส้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตรงก่อน ก็เลี้ยวขวา นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราอีกเส้นหนึ่ง หาเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง นะคะก็จะครึ่งแล้ว ตากล้องเราจะไม่เห็นหน้า
มันกำลังติดมากอะมันติดฝา
เดี๋ยวเราจะไปดูการติดฟ้ากันเลยค่ะ ยังไม่เห็นนะ นี่สลามที่ นี่นะคะสลามก็จะติด เฮ้ยระวังถึง วันนี้ เรายังไม่ขอลาไปก่อนนะคะ เรายังมีอีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ